มาดูกันครับว่าเบื้องหลังความสำเร็จของหนึ่งในสตรีมมิ่งยักษ์ใหญ่ของโลกเนี่ยเขามีแผนการลับอะไรซ่อนอยู่ เคยลองสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเวลาเราเปิด Prime Video ขึ้นมา เอ๊ะทำไมมันมีแต่หนังไทย ซีรีส์ไทย เต็มไปหมดเลย เรื่องเล็กๆ น้อยๆที่เราเห็นกันเนี่ยแหละครับ จริงๆ แล้วมันคือจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของแผนการระดับโลกเลยนะ คำตอบของเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในคำคำเดียวเลยครับ คือคำว่า localization หรือถ้าแปลตรงๆก็คือการปรับให้เข้ากับท้องถิ่น แต่มันไม่ใช่แค่การแปลภาษาหรือใส่ซับไตเติลนะครับ โอ้โห มันลึกกว่านั้นเยอะมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันว่ามันคืออะไรกันแน่ เอาละครับ ด่านแรกเลยที่เห็นกันชัดๆ ที่สุดก็ต้องเป็นเรื่องของคอนเทนต์นี่แหละครับ คือ Prime Video เนี่ยเขาไม่ได้เดินเกมทางเดียวนะครับ แต่เขาเล่นแบบ 2 หน้าเลย ด้านหนึ่งคือสร้างของใหม่ขึ้นมาเลยเป็น local originals คือผลิตเพื่อคนในประเทศนั้นๆ โดยเฉพาะเลยนะ ใช้ทีมงานคนไทย นักแสดงไทย ส่วนอีกด้านก็คือไปกว้านซื้อ10หนัง หรือซีรีส์ฮิตๆในบ้านเรา มาฉายเป็น local exclusives ที่หาดูที่อื่นไม่ได้ แล้วขอบอกว่านี่ไม่ใช่แค่แผนบนกระดาษนะครับ เราเห็นกันจริง ๆ เลยในบ้านเรา แล้วก็ทั่วทั้งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย อย่างซีรีส์ Comedy Island เนี่ย เขาทำเวอร์ชั่นของไทย ของอินโด ของฟิลิปปินส์แยกกันเลยนะ หรืออย่างการไปคว้าหนังดังอย่าง The 100 หรือ The Up Rank มาฉายที่เดียว นี่แหละครับคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากๆเลยว่า เขาเอาจริงเอาจังกับแผนนี้แค่ไหน แต่ว่ากลยุทธ์ที่เฉียบขาดเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คอนเทนต์ดีๆ อย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการสร้างความรู้สึกทั้งหมดเวลาที่เราใช้งานแอปของเขาต่างหาก ไปดูกันต่อเลยครับว่าเขาทำยังไง คือสเกลมันใหญ่มากจริง ๆ นะครับ ลองนึกภาพตามดู รองรับมากกว่า 32 ภาษา ไม่ใช่แค่ซับไตเติลนะ แต่คือทั้งเมนู ทั้งหน้าตาแอป ไปจนถึงเสียงพากย์ทุกอย่างถูกปรับให้เรารู้สึกว่า เออ นี่มันแอปของคนไทยจริง ๆ ไม่ใช่ของฝรั่งที่เอามาแปล แล้วที่ไม่ธรรมดาไปกว่านั้นก็คือการตลาดของเขาเนี่ยก็พูดภาษาเดียวกันกับเราด้วยนะครับ คือไม่ได้เอาดาราฮอลลีวูดมายิงโฆษณา แต่เขาใช้คนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดี อย่างในไทยก็คือคุณมาริโอเมาเรอร์มาเป็นพรีเซนเตอร์เลย มันเลยรู้สึกเข้าถึงง่าย เชื่อมกันติดทันที ละเอียดไปถึงขั้นไหนรู้ไหมครับ แม้กระทั่งเรื่องราคาก็ยังถูกปรับให้เข้ากับแต่ละที่เลยนะ คือเขาดูเลยว่าเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ เป็นยังไง คู่แข่งในพื้นที่คิดราคาเท่าไหร่ อย่างบ้านเราก็เลยมีแพ็กเกจพิเศษที่ 149 บาทต่อเดือน ส่วนที่อินเดียโน่นเลย เขามี plan สำหรับดูบนมือถืออย่างเดียวที่ราคาถูกมากๆ เพื่อให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้น แต่พอฟังมาถึงตรงนี้ การที่จะทำอะไรแบบนี้พร้อมกันทั่วโลกเนี่ย โอ้โห มันต้องเจอกับความท้าทายที่ใหญ่มากๆเลยใช่ไหมครับ แล้วคำถามคือเขาทำได้ยังไง เขาจัดการกับสเกลที่มันใหญ่ขนาดนี้ได้ยังไง คือปัญหาหลักๆเลยนะครับ ก็คือการทำ localization ในสเกลระดับโลกเนี่ย มันทั้งแพงแล้วก็ใช้เวลานานแบบสุดๆ เลยครับ คือถ้าทำแบบเดิมๆ เนี่ย กว่าจะแปล จะพากย์จะทำซับไตเติลให้คอนเทนต์แค่เรื่องเดียว อาจจะใช้เวลาเป็นสัปดาห์สัปดาห์เลยนะ แล้วคำตอบของเรื่องนี้ก็คือเทคโนโลยีครับ Prime Video เนี่ยเขาเป็นเหมือนผู้บุกเบิกเลยนะในการเอา AI เข้ามาช่วยแก้ปัญหานี้ หลักๆมี 2 ทางครับ อย่างแรกคือเริ่มทดลองใช้ Generative AI มาช่วยสร้างเสียงพากย์ในภาษาต่างๆ ซึ่งมันลดทั้งต้นทุนและเวลาไปได้มหาศาล แล้วอย่างที่ 2 ก็คือ เขาสร้างระบบ AI ขึ้นมาจัดการงานหลังบ้าน อย่างพวกซับไตเติลคำบรรยายต่างๆ ที่มีเป็นล้านๆไฟล์ ให้มันเป็นระบบอัตโนมัติไปเลย เอาละครับ เรามาลองต่อจิ๊กซอว์ทั้งหมดเข้าด้วยกันดีกว่า ว่าสุดท้ายแล้วคู่มือลับที่ว่าเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง สรุปก็คือมันไม่ใช่แค่กลยุทธ์ข้อใดข้อหนึ่งครับ แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวมากๆ เริ่มจากฐานที่แข็งแกร่งด้วยหนังฟอร์มยักษ์จากฮอลลีวูด แล้วก็ทุ่มทุนสร้างคอนเทนต์ของตัวเองในแต่ละประเทศ จากนั้นก็ไปกว้านซื้อคอนเทนต์ฮิตๆในประเทศนั้นมาเสริมทัพ แล้วก็ห่อทุกอย่างไว้ด้วยประสบการณ์การใช้งานที่รู้สึกว่าเป็นของเราจริง ๆ และที่สำคัญที่สุดคือทั้งหมดนี้มันขับเคลื่อนด้วย AI ที่ทำให้ทุกอย่างมันเร็วขึ้นและขยายสเกลไปทั่วโลกได้นั่นเองครับ และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมาก ๆ เลยครับ ว่าในยุคที่เทคโนโลยีกำลังจะทำให้กำแพงเรื่องภาษาหมดไป สุดท้ายแล้วเนี่ยคอนเทนต์แบบไหนกันแน่ ที่จะเข้าไปนั่งในใจของผู้ชมได้จริง ๆ